มนุษยธรรม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว คณิษฐา ลือศักดิ์ บรรณาธิการข่าว อรัญญา ชมชื่น และยุทธพร บานเย็น อ่าน
เมื่อโลกก้าวสู่ยุคการสื่อสารไร้พรมแดน
ไม่ใช่เฉพาะการกระจายเสียงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่
แต่วันนี้สถานีวิทยุ มก.
เราพร้อมนำเสนอทุกเรื่องราวข่าวสารให้คุณได้รู้
ทั้งข่าวสารการเกษตร
ภาษาและวัฒนธรรม
สิ่งแวดล้อมและอีกมากมาย
เพราะเราให้คุณมากกว่า
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex คลื่นความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ และทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางสถานี สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ สถานีเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับฟังรายการข่าวจาก มก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดย ภานุเมธ ตันรักษาครับ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
กราบไหว้สาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจาก มก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับ อยู่กับผม ภานุเมธ ตันรักษา ทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานี มก. นะครับ บ่ว่าจะเป็นทางคลื่น ทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับ หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ฟังกันสดๆได้ หรือฟังย้อนหลังก็ได้ตวยนะครับ ก็สถานีเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับ น้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดิน ศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน เป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับ ตี้นี่ตี้เดียวครับ ตี้สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารตี้เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารตี้ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ก็ว่ากันไปครับ บรรยากาศหลายเรื่องหลายอย่างนะครับ สำคัญที่สุดก็ต้องมีสตินะครับ ปิ๊กมาอยู่ตี้ตั๋วเก่านะครับ ว่าเฮามีหน้าตี้อะหยังนะครับ ต้องทำหน้าตี้ตั๋วเก่าให้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการดำรงชีวิตภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้สำคัญมากนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ เฮาต้องช่วยเหลือตั๋วเก่าก่อน จะไปรอให้คนอื่นมาช่วยนั้นบ่ถูกนะครับ มันก็เป็นไปตามวาระ เป็นไปตามกลไกของสังคมเนาะ อะหยังตี้เกินตั๋ว หรือว่าอะหยังตี้มันต้องการสนับสนุนช่วยเหลือ อันนี้ก็ว่ากันไป แต่อะหยังตี้เฮาทำได้ เฮาก็เดินหน้าไปนะครับ ต๋ามพันธกิจของเฮา หน้าตี้ใผหน้าตี้มันนะครับ สังคมบ้านเมืองจะอยู่ได้เมื่อทุกคนทำหน้าตี้ของตั๋วเก่าหื้อดีตี้สุด รับผิดชอบต่อหน้าตี้ แล้วก็มีความเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ วันนี้มีข้อมูลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของทางศูนย์วิจัยและการจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ได้หื้อข้อมูลไว้ว่าเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากับสูบบุหรี่มวนเนี่ย มันมีความเสี่ยงในเรื่องของ PM 2.5 ขนาดไหน ปกติเฮาหันบุหรี่ปกติ บุหรี่มวนเนี่ย ควันมันจะหนักกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ บุหรี่ไฟฟ้านี่บ่มีก๋านเผาไหม้แบบจุดแล้วเผานะครับ แต่จะมีควันจากสารเคมี มีความรุนแรงก่อนะครับ อันตรายจาใด ผู้เชี่ยวชาญจากทางศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เปิ้นได้มีข้อมูลเรื่องนี้หื้อเฮาฟังครับ
แน่นอนครับ ควันบุหรี่นี่มี PM 2.5 แน่นอน เนื่องจากว่าควันบุหรี่เนี่ยเกิดจากการเผาตัวใบยาสูบนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดควันอนุภาคระดับ PM 2.5 แน่นอน ขึ้นอยู่กับปริมาณชีวมวลหรือว่าปริมาณของสิ่งที่เผานะครับ ที่เราเห็นเป็นควันได้เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มอนุภาคที่มีความเข้มข้นสูง แต่จริงๆแล้วอนุภาคที่เล็กกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น การทดลองวันนี้เราทำการทดลองอยู่ 2 การทดลอง การทดลองแรกก็คือจุดบุหรี่แล้วก็วัดค่า PM 2.5 เยอะขนาดไหน และอีกการทดลองหนึ่งก็คือแยกขนาดอนุภาค ควันบุหรี่เนี่ยมีอนุภาคขนาดเท่าไหร่ในปริมาณเท่าไหร่ เวลาเราจุดบุหรี่หนึ่งมวนนะครับ เราใช้เครื่องวัด PM 2.5 หรือวัดเนี่ยให้มีการจุดควันบุหรี่แล้วก็ให้มีการลอยให้ควันเนี่ยเข้าหาตัวเครื่องวัด PM 2.5 ก็คือลอยแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะเห็นว่าค่า PM 2.5 ที่วัดได้จากควันบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยมีค่าอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 1,000 ประมาณ 1,100 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ถือว่ามีค่าที่สูงนะครับในบุหรี่หนึ่งมวน ปกติแล้วมาตรฐาน PM 2.5 24 ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้ามีการสูบบริเวณเดียวกันหลายคนอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีค่า PM 2.5 ที่สูง อันนี้แค่มวนเดียวก็คือค่า PM 2.5 สูงขนาดนี้แล้ว พอเราผ่านเครื่องแยกขนาด เครื่องวิเคราะห์ขนาดแล้วเนี่ย ประมาณ 6-70% ของควันบุหรี่เนี่ยจะมีอนุภาคระดับ 0.3 0.5 แล้วก็ 1 ไมครอน ค่อนข้างเยอะนะครับ 6-70% อนุภาค 0.3 0.5 แล้วก็ 1 ไมครอนเนี่ย ก็ถือว่าสามารถที่จะผ่านทะลุเข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเราได้ลึกที่สุดถึงระดับถุงลมปอดได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงให้เห็นว่าเวลาสูบแล้วมีปริมาณสูงจริง เวลาเราจุดบุหรี่แล้วเราไม่เห็นควันที่มากเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี PM 2.5 นะ ก็คือมี PM 2.5 แต่ว่าอาจจะเป็น PM 2.5 ที่มีความเข้มข้นไม่ได้สูงมาก ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นเป็นควันที่เป็นเข้มมากนะครับ
ขณะเดียวกั๋นครับ ทางด้านศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณา เรืองกาญจนเศรษฐ์ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการ ศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบด้านการบริหารนะครับ ก็ได้เน้นย้ำเรื่องอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าเป๋นจาใด เพื่อร่วมกั๋นตอกย้ำว่าบุหรี่ไฟฟ้าบ่ได้มีความน่าพิศวงนะครับ และล่าสุด มกราคม 2569 ที่ผ่านมา ทางเครือข่ายควบคุมยาสูบและสถาบันการแพทย์นะครับ ได้เรียกร้องถึงพรรคการเมืองทุกพรรคที่กำลังหาเสียงในเวลานี้นะครับ ว่าจะต้องมีการรณรงค์เรื่องนี้หื้อจริงจัง เปิ้นบอกว่าเมื่อบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย บ่ถูกต้อง ก็จ๋ำเป๋นจะต้องทำหื้อทุกอย่างนั้นถูกต้องต๋ามกฎหมาย คือเมื่อไม่ถูกต้องต้องบ่มีทั้งจำหน่ายและการเข้าถึง โดยเฉพาะเรื่องของเยาวชนนี่น่ากลัวมากนะครับ ในขณะเดียวกันครับ เปิ้นบอกว่าคนตี้เข้าสู่วงจรของบุหรี่ไฟฟ้า ตี้คิดว่าจะเลิกบุหรี่มวนได้นะครับ ก๋ายเป๋นว่าเหมือนเข้ามาในนรกแหมขุมนึ่งตี้รุนแรงกว่าเก่าแหมนะครับ อันนี้ก็น่าเป๋นห่วง น่าเป๋นความกังวลของสังคม แต่เฮายังบ่หันความจริงจังในเรื่องของการจัดการเรื่องนี้แต่อย่างใด สำคัญที่สุดครับ มีน้องๆ หนูๆ มีลูกๆ หลานๆ นะครับ ตั้งแต่ละอ่อนประถม ฮู้จักบุหรี่ไฟฟ้าและเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะการสั่งซื้อทางออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วไปเลยนะ แค่คุณคลิกเข้าไปใน Search Engine นะครับ เว็บไซต์ หรือว่าอยู่ในแพลตฟอร์มใดก็ต๋ามเนี่ย คุณสามารถหาบุหรี่ไฟฟ้าในราคาที่จับต้องได้ได้ทันที ทั้งๆ ที่ผิดกฎหมายนะครับ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณา เรืองกาญจนเศรษฐ์ บอกเรื่องนี้ไว้ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าก็จะมีไอระเหยออกมา เพราะฉะนั้นมี PM 2.5 แล้วก็จริงๆ เล็กกว่า 2.5 ด้วย เพราะมันเป็นละอองฝอยที่พ่นออกมา มีการทดลองในคนลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าในห้องปิด พบว่าก่อนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะมี PM 2.5 อยู่ประมาณ 0.03 นะคะ แต่หลังที่สูบไปแล้วเนี่ยมาวัดซ้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น 15 เท่าเลยค่ะ นั้นมี PM 2.5 ด้วยแน่นอน แล้วก็มีเล็กกว่า 2.5 ซึ่งอำนาจในการทะลุทะลวงก็คือลงไปในปอดได้ลึกกว่า แล้วก็ดูดซึมได้เร็ว ควันนี่จะเห็นชัดเจน แต่ไอนี่มันจะน้อยกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี มันก็ยังมีควัน มีทั้งนิโคติน มีทั้ง PM 2.5 แล้วก็มีสารโลหะหนักอย่างอื่นด้วย นั้นมองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ชนิดไหนก็ทำอันตรายต่อสุขภาพ ก็แนะนำว่าไม่สูบจะดีกว่านะคะ
มีข้อมูลก๋านรณรงค์ตี้ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ร่วมมือกับน้องๆ เยาวชน สภาเยาวชนนะ ของจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ตี้จะมีน้องๆ จากโรงเรียนต่างๆ ล่าสุดมีก๋านประกวดคลิปเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายจาใด หรือว่า ตระหนักรู้อย่างใดของโรงเรียนแม่ริมวิทยาคมนะครับ ก็ได้มีการเอามาแบ่งปัน ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามและบอกลูกบอกหลาน อันนี้คือภาษาของเยาวชนที่สื่อสารกับเยาวชนนะครับ และเห็นเหตุการณ์จากเพื่อนๆ ที่กำลัง ก้าวเข้าสู่ วงจรอุบาทว์ของบุหรี่ไฟฟ้า ก็มีการเตือนภัยซึ่งกันและกันในรูปแบบของแพลตฟอร์มรุ่นใหม่ เดี๋ยวไปติดตามฟังครับ
ยากว่ะเครียดชิบหายเลย
รู้สึกมันเป็นไรวะช่วงนี้ดูเครียดๆว่ะ เนี่ยมึงก็เอาไปให้มันลองดิ เดี๋ยวนี้เป็นไรวะดูเครียดๆนะเว้ย
เครียดเรื่องการเรียนเหรอ
ลองนี่ดิ
มันช่วยได้เหรอ
ได้
จริงเหรอ
จริงกูลองแล้วเอามึงลอง
เฮ้ยพวกมึงไอ้นี่เจ๋งปะวะมันไม่ไปอยู่กับแก๊งพวกนี้อ่ะโคตรติดยาเลย
เออแค่ต้องโตแบบนั้นวะ เออกูแต่แม่งต้องโตมา
เออดิแม่งเสียคนหมดอ่ะ
ขอโทษที่ร้อนแรง พอดีนรกส่งมาเกิด
เพื่อนเราอยากเลิกพอเหรอ
ถ้าอยากเลิกอ่ะ มันก็มีวิธีอยู่นะเว้ย
ไปดู
ถึงหาแรงจูงใจที่อยากเลิก
เฮ้ย อยากสุขภาพดีแล้วเว้ย
สองเราคบเพื่อนไม่ดี
ทีเลิกดูดพอแล้วนะ
งั้นก็เลิกคบกับพวกกูไปเลย 3โทรปรึกษาศูนย์ช่วยเหลือ 1600
ก็เตือนภัยกันไว้ครับ เรื่องบ่ดีจะไปใกล้จะไปไกลนะครับเนาะก็วันนี้ร่วมกันสื่อสารครับ สถานีเพื่อนสนิทสสส หรือหน่วยงานทุกหน่วยงานพยายามให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่ สังคมต้องตระหนักรู้ร่วมกันนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เมื่ออู้ หรือว่าสร้างความตระหนักรู้ในเนื้อเรื่องเดียวกัน ก็ต้องไปทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเกิดความสับสนในสังคม เมื่อเราบอกว่าผิดกฎหมายมันบ่ดีจะอันจะอีแต่ยังเห็นเกลื่อนในสังคม หรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้ความสนใจหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวข้องกลับละเลยเพิกเฉย อันนี้สังคมจะอยู่ได้อย่างใดเนาะอันนี้ฝากกันไว้นะครับ ข่าวสารครับเป็นเรื่องการเลือกตั้งเดี๋ยวไปฟังทางกกตเปิ้นเอิญจ่านะครับ แต่ว่า1 กุมภานี้เลือกตั้งล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ 31 6 โมงแลงเป็นต้นไปจนถึง 6 โมงแลงของวันที่ 1 นะครับ ห้ามมีการจำหน่ายจ่ายเลี้ยงสุราแอลกอฮอล์ทุกชนิด ผิดกฎหมายนะครับ เช่นเดียวกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงแลงจนถึง 6 โมงแมลงวันที่ 8 วันเลือกตั้งกุมภาพันธ์นี่นะ ก็ห้ามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น พบเบาะแสท่านสามารถแจ้ง เพื่อที่จะ เอาผิดตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดนี้ได้นะทั้งจำทั้งปรับ หรือมีรางวัลนำจับนะครับ อันนี้ก็ มีกกตเปิ้นได้แจ้งเอิญมาสำคัญที่สุดครับออกไปใช้สิทธิ์ด้วยเสียงบริสุทธิ์ ยุติธรรมนะครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศยุบสภากกต.ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569
นอกจากนี้ในวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีประกาศกำหนดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็น ท่านเห็นชอบว่าสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ให้เป็นการออกเสียงในวันเดียวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติด้วยกัน บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะครับเลือกคนที่ท่านรักบัตรสีเขียวกากบาทได้เพียงหมายเลขเดียวหรือไม่เลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใด บัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ท่านชอบกากบาทได้เพียงหมายเลขเดียวหรือไม่เลือกพรรคการเมืองใดส่วนการออกเสียงประชามติเป็นบัตรสีเหลืองทอง เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือไม่แสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็น ที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งบัตรทั้ง3บัตรจะรับ2ครั้งด้วยกันครั้งแรกรับบัตรสสแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อก่อน เมื่อกากบาทเสร็จ พับบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองหย่อนลงในหีบบัตรให้ถูกประเภท แล้วไปรับบัตรออกเสียงประชามติในหน่วยเดียวกันอีกนะครับแล้วก็กากบาท ในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือไม่แสดงความเห็น ถัดไปครับ ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร10 เขตเขตเลือกตั้งละ1คนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,354,721 คน จากประชากรจังหวัดเชียงใหม่มีทั้งหมด ตัวเลขกลมๆนะครับ 1,800,000 คน ซึ่งการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงร้อยละ 81.98 ก็ประมาณ 1,080,000 คนนะครับมีบัตรเสียร้อยละ 4.03 หรือ 45,000 เศษนะครับ ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้คาดการณ์ว่า เป้าประสงค์นะครับร้อยละ 83 ครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและบัตรเสีย ลดลงให้เหลือร้อยละ 3 ในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง สำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอ สถานการศึกษารวมถึงหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอนะครับ สนับสนุนที่ว่าการอำเภอ5แห่งเป็นศูนย์ประสานงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก5แห่ง เป็นศูนย์ประสานงานในแต่ละเขต โดยมีท่านนายอำเภอทุกอำเภอเป็นอนุกรรมการประจำเขตหัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ 1,032 คน นะฮะ ในกระบวนการจัดการเลือกตั้ง ถัดไปครับ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 มีการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตในจังหวัดเชียงใหม่ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีมีผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด 107 คน เขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครมากที่สุดคือเขตเลือกตั้งที่ 3 อำเภอสันกำแพงบางส่วนนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนมีผู้สมัคร 14 คนด้วยกันถัดไปครับส่วนเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครน้อยที่สุดคือเขตเลือกตั้งที่ 10 มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง 7 คนแล้วยังถูกตัดสิทธิ์เบอร์สุดท้ายนะครับ ถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ส่วน พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในแบบปาร์ตี้ลิสต์มี 57 พรรคการเมืองด้วยกัน มีอยู่ 43 พรรคการเมืองที่ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมี 94 รายชื่อด้วยกัน ถัดไปครับ ในการออกเสียงประชามติครั้งนี้ ในประเด็น เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญก็คือ ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าในการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการออกเสียงประชามติถึง3รอบด้วยกัน ครั้งนี้รอบแรก ถ้ารอบแรกไม่ผ่าน หรือไม่เห็นชอบนะครับ เสียงของคนออกเสียง เกินกึ่งหนึ่งไม่เห็นชอบก็เป็นอันพับไปไปครั้งที่2ครั้งที่3ไม่มีแต่ถ้ามีเห็นชอบมากกว่า ต้องทำออกเสียงประชามติอีก2รอบด้วยกันรอบที่2ก็คือ เห็นชอบนะครับในเรื่องวิธีการและการได้มาของรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับครั้งที่3รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นร่างเนี่ยจะเห็นชอบหรือไม่เราก็จะต้องมีการออกเสียงอีก2ครั้งด้วยกันนะครับอันที่ตัวอย่างของบัตรออกเสียงบัตรแท้จริงจะเป็นบัตร สีเหลืองทองนะครับมีอยู่3ช่องด้วยกัน ให้เลือกเพียงช่องเดียวนะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือไม่แสดงความเห็นนะครับถัดไปครับ ในวันอาทิตย์ที่1กุมภาพันธ์ 2569 อีก3วันที่จะถึงนี้เรามีคนต่างเขตต่างจังหวัด จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดเชียงใหม่ถึง 91,108 คน หน่วยเลือกตั้งที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ7รอบพรรษา 50,000 เศษ 50,000 เศษมาอยู่ในที่เดียวกันนะครับนอกนั้นก็กระจายไปอยู่ตามเขตต่างๆ ที่มากรองลงมาก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 13,000 รองลงมาก็เป็นที่โรงเรียนสารพีพิทยาคมโรงเรียนบ้านสันโค้งอำเภอสันกำแพงหรือสนามกีฬา เทศบาลตำบลสันผักหวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับการออกเสียงนอกเขตการออกเสียงไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าดังนั้นบุคคลต่างเขตจังหวัดนะครับไม่ใช่ต่างจังหวัดเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งชดเทียจะมาใช้สิทธิ์เลือกออกเสียงอีกรอบหนึ่ง ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้คนต่างจังหวัดครับ 61,487 คนที่มาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ลงทะเบียนไว้นะครับ ถัดไปนะครับท่านสามารถตรวจสอบชื่อตัวเองว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่หน่วยไหนเขตไหนได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือที่ว่าการอำเภอ หรือตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง หรือผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานกกต. หรือตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่ไปรษณีย์ส่งไปให้ทะเบียนบ้าน นะครับหรือเปิดผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ง่ายที่สุดนะครับถัดไปครับ ถ้าหากท่านไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งท่านแจ้งเหตุไม่ว่าจะเป็นแจ้งด้วยตนเองผ่านเอกสาร แจ้งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียน เว็บไซต์ของสำนักงานกกต.ระหว่างวันที่7โทษทีระหว่างวันที่1ถึงวันที่7กุมภาพันธ์และหลังเลือกตั้งก็คือวันที่9ถึงวันที่15กุมภาพันธ์จะไม่ถูกจำกัดสิทธิตามที่กฎหมายกำหนด การเลือกตั้งและการออกเสียงครั้งนี้มีขั้นตอน10ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกท่านต้องตรวจสอบรายชื่อ หน้าหน่วยเลือกตั้ง 2เตรียมหลักฐานเอกสารอื่นใดที่ทางราชการ ออกให้นะครับเช่นบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประชาชนที่หมดอายุแต่ต้องไม่เจาะรูนะครับหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการออกให้มีรูปถ่ายเลขประจำตัว13หลักที่สำคัญหลักฐานนี้ต้องไม่หมดอายุหรือเปิดผ่านแอปพลิเคชันไทยดี แอปพลิเคชันของกรมการขนส่งทางบกหรือแอปพลิเคชันผู้พิการไปแสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อหรือพิมพ์หัว แม่มือนะครับหรือนิ้วมือ หลังจากนั้น ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตร รับบัตรเลือกตั้งสสก่อน2บัตร บัตรสีเขียวสสแบบแบ่งเขตบัตรสีชมพูสสแบบบัญชีรายชื่อเข้าคูหากากบาทพับบัตรเลือกตั้งสส2บัตรด้วยตัวเองหย่อนลงในหีบบัตรให้ถูกประเภทแล้วไปแสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วยออกเสียง ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อรับบัตรออกเสียงสีเหลืองทองอีกฉบับหนึ่งกากบาทแล้วพับ ลงในหีบบัตรออกเสียงประชามติหลังจากนั้นปิดหน่วยเวลา 17 นาฬิกานับบัตรเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อและออกเสียงประชามติพร้อมกัน คาดการณ์ว่าจะทราบผล ประมาณนะครับประมาณ แบบเป็นเรียลไทม์ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มเนี่ยน่าจะทราบแล้วนะครับ เรามีระบบ reporter ที่ทางสำนักงานกกต.จังหวัด ได้จัดทำและก็จะประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนรวมถึงพี่น้องประชาชนได้เข้าดูเป็นแบบเรียลไทม์ถัดไปครับ ข้อห้ามความผิดในการเลือกตั้งครั้งนี้ทำอะไรได้บ้าง 1 ผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยต้องหยุดการหาเสียงในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป 2. ห้ามจำหน่ายจ่ายแจก ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แต่ผมอ่านหลายรอบแล้วไม่ได้ห้ามดื่มนะครับ แต่ถ้าไม่จำหน่ายไม่จ่ายแจกก็ไม่มีดื่มเนาะนอกจากตุนไว้นะครับ <laughs> ก็ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 18 นาฬิกานะครับ เรื่อง เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ กฎหมายตัวนี้บังคับกับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ด้วยนะครับ ก็หมายความว่าวันเสาร์ ที่ 31 มกราคมนี้ 18 นาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 18 นาฬิกาใช้บังคับเหมือนกัน ถัดไปครับห้ามเผยแพร่ผลโพล ช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 วันที่ 8 นี่เวลา 17 นาฬิกาปิดหน่วยนะครับ ห้ามเปิดเผยผลโพลส่วนใหญ่แล้วโพลก็จะออกหลังเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 8 ห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ ห้ามเล่นการพนันขันต่อ ห้ามเผยแพร่ข้อเท็จ ข้อมูลอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ห้ามนำบัตรออกจากหน่วยเลือกตั้ง ห้ามทำเครื่องหมายเป็นจุดสังเกตในบัตรเลือกตั้งแล้วมาโพสต์ในสื่อโซเชียลนะครับ ห้ามถ่ายภาพโชว์บัตรเกี่ยวกับการออกเสียง ห้ามนายจ้างขัดขวางลูกจ้างไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียง ห้ามจัดรถหรือเกณฑ์คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยกเว้นหน่วยราชการที่แจ้งต่อกกต.ครับ และห้ามหาเสียงในพื้นที่ที่จะมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 คือหาเสียงได้แต่อย่าอยู่ใกล้บริเวณที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าทั้ง 10 ที่ด้วยกันนะครับ นอกจากนี้เรายังมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มีอยู่ 3 อำเภอด้วยกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ อำเภอฝาง อำเภอแม่แตงเขต 1 และอำเภอจอมทองเขต 2 เนื่องจากว่าลาออกจากสจ.ไปสมัครรับเลือกตั้งสส นอกจากนี้ครับ พอสจ.ว่างก็มีสท.นะครับ ลาออกเพื่อไปสมัครสจ.มันก็เป็นทอดๆกันแบบนี้นะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งตลอด ถัดไปครับ หากท่านพบเห็นป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งกีดขวางทางจราจร ท่านสามารถแจ้งมาที่สำนักงานกกต.จังหวัดหรือแจ้งพื้นที่นะครับ ได้นะครับหัวหน้าหน่วยงานในพื้นที่จะรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นแขวงทางหลวง แขวงทางหลวงชนบท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถแจ้งให้ นำป้ายที่กีดขวางทัศนวิสัยในการมองเห็น หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ผมได้แจ้งให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองให้นำป้ายหาเสียงเหล่านี้ออกภายใน 3 วัน ก็คือภายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 ต้องไม่มีป้ายเหล่านี้ให้เห็นนะครับ เพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ถ้าหากท่านพบเห็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีรางวัลนำจับนะครับ สูงสุดถึง 1 ล้านบาทด้วยกันครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปครับ ศึกษาผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ข้อมูลของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ข้อมูลของผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ในแอปพลิเคชัน Smart Vote และแจ้งเหตุการไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งรวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันตาสับปะรดแจ้งเหตุการณ์ทุจริต ถ้าหากศาลตัดสิน ผู้กระทำความผิดท่านได้รับรางวัลสูงสุดถึง 1 ล้านบาทด้วยกัน สุดท้ายขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอทุกท่านนะครับ ที่เราจะจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าเรามีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 2,789 หน่วย ใน 1 หน่วยมี 15 ท่านนะครับ ที่เป็นกรรมการประจำหน่วย ดังนั้นจะมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 45,000 เศษ 45,000 เศษ และก็ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ ไปใช้สิทธิเลือกตั้งตามหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับ ปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุ มก. ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุ มก. ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต